ที่ฉันก็รักให้เธอพอ โอ้ย โอ้ย ป๊าด น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องปายสุขุสุขคนครับ คือเก่าครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับผม หาหน่อไม้ มื้อนี้พิเศษหน่อยหน่อย <laughs> ลุงรองมาแล้วครับ <laughs> เห็นหยังเอาหมดครับ หาอยู่หากินคือเก่า ไอ้น้องป้องปาย ตามเพิ่นแล้วกันครับผม ไป นี่แหละครับ ยอดฮิตคือหน่อไม้ครับ หาได้หมดปีหมดซาดครับ หน่อไม้ยังคงเหลือก็ยังพอหาอยู่ ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เดี๋ยวเลาะไปโซนนี้แหละครับมื้อนี้ เดี๋ยวอยู่นี่ประมาณหกเจ็ดหน่อครับ หน่อนางดินหกเจ็ดหน่อกอเดียว สุดยอดครับ เพราะว่ามันมีแต่ห้อยเอา บ่รวมกับคนอื่นที่เอาไป หม่องมันเคยออกมันก็ออกคือเก่าครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เหลืออยู่ที่หาได้ พอได้อยู่ได้กินครับ ก็คือหน่อไม้ครับ เริ่ม ไอ้น้องครับ ริมๆ อยู่ครับ กอเดียวนี่ ขึ้นมาเต็ก เอาตัวนี้ก่อนนี่ เบิ่งกัน ตัวนี้ก่อนครับ มันก็ออกมาเรื่อยๆ คือว่านะครับ มันเคยออก คนนั้นมาเอา คนนี้มาเอา ผ่านไปก็ออกนำหลังคือเก่าครับ บ่งามก็คืองามมันละ หน่อนางดินครับ หน่อนางดิน หน่อนางฟ้า <laughs> มีดอีกแล้วครับ มีดนะ มีดบ่ผ่านอีกแล้ว มีดบ่เข้าไอ้น้องป้องปาย ว่าสิเปลี่ยนก็บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อครับ งามแล้วครับ โอ้ ตัวนี้มันออกซ้อนไตไหม ได้ครับ ส่ำนี้ครับ โอ้ งามครับ โอ้ ตัวนี้งามเหมือนครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ กอเดียวเลยครับ กอเดียว แล้วเบิ่งเขาเจ้าเอาไปอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้อมเลยครับ เจ็ด แปด เก้า 10 มันก็ยังได้คือเก่าครับ มันก็เกิดขึ้นคือเก่า หน่อนางดินกำลังงามครับผม ยังอ่อนอยู่ แต่นี่ก็ยังตัดสั้นโพด ปกติต้องตัดเลิกกว่านี้ มีดบ่ผ่านครับผม อ่ะ อีกกอเดียวแล้วครับ เนาะ มาเบิ่งทางนี้อีกนี่ นี่ก็โอเคครับ โพดโพมีดบ่เข้าไอ้น้องเอ้ย เดียวที่ฉันก็รักให้เธอพอ โอ้ย ผู้ใดมาทิ่มหยังไว้นี่บ่นี่ โอ้ย ผู้ใดเพิ่นเอามาทิ่มไว้กลางป่ากลางเขานี่ ตกใจมันนึกว่าหัวคน <laughs> ในการ ไปแปลงร่างกันครับ สวัสดีค่ะ ชมใหม่ค่ะ ตามลุงรองไปก่อนครับลุงรองไปว่าพุ่นล่ะไปเบิ่งอาการเพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นจังไดเพิ่นสิตกใจบ่ โอ้ย น้องป้องปาย เจอแล้วครับโน่นี่งามงามครับ โอ้ยนี่ก็ได้เนาะ งามครับครับโน่นี่ โอ้งามครับครับโน่นี่ ยาวพร้อมครับ มองเคยออกมันก็ออกคือเก่าครับ เพิ่น เป็นระยะห่างประมาณ 3-4 มื้อ ที่คนมาเอานะครับ พอดีได้จังหวะผมมาเอาแล้วพอดี โอเคครับชึก ชึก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  หน่อไม้นะพาน แต่มีดไม่ผ่านครับผม ออกแห้งปัน หวานเลื่อยไม้สมัยโบราณ ได้ออกแห้งมาสั่นมึง หรือเป็นน้ำตัดแก่พอดบ่ <laughs> โอ้พอดีงามครับ บ่แก่บ่เกินแล้วครับพอดีแจ้ว ครับผม หาอยู่หากินครับ อยู่ลึกขนาดครับ งามตัวนี้อะไร โอ้ยเลิกพร้อม สุดยอดสุดยอด เอายากไงหน่อยแต่ว่าเป็นยัง เจออีกแล้วครับไอ้น้องป้องปาย งามงามครับ ส่วนมากมีแต่หน่อนางดิน เจ้าหาไป2-3 มื้อแล้วนี่ก็ได้ โอ้ไซส์สำนี้ก็โอเคแล้วครับ หน่อโมใหญ่ อันนี้มันเป็นหน่อไม้ไร่ครับ มันจะเป็นแบบประเภทบ่มีหนามนะครับ ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่ป่ามันจะมีหนามนะ มันคนละอย่างครับโอ้งามครับ สุดยอดเลิกพร้อม โอ้ โอ้ย สุดยอดเลยครับหน่อเนี่ย จะเห็นแวบๆอยู่นี่ไง เออ เอาหน่อไม้อยู่ ลุงลองเอิ้นเหรอครับ เอิ้นกระเซ็ดจังไดเนี่ยครับนี่ครับ ผมก็เอาหน่อไม้อยู่นี่ครับ ครับ หน่อนางดินครับ หน่อนางดิน เหงื่อไหลไคลย้อยฮ้อน <laughs> น้องเอ้ย สวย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  เรียวงามขนาดครับ เลิกเป็นเลิกอันเนี่ย ถ้ามีดเป็นใจคือได้ งามอยู่ครับ แต่สู้เมียอยู่บ้านบ่ได้ <laughs> ครับผม อ่ะ ไป ว่ากันไป นี่ก็อีก บ่เลิกกระดอครับ ผ่านครับ ผ่าน สวยๆ อีกหนึ่งครับ ก็ตื่นค่อยวะ ดอกยางคักหนึ่งตัวนี่ งามอยู่ไหน เริ่มบดมาแล้วใครแน่เนาะ มันแดดอยู่ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดครับ โอ้ย ครับ งามครับ งาม อันนี้ก็นางดินเหมือนกันครับ นางดินหรือนายดินละนี่ครับ ถึงสิหน่อบ่ใหญ่ แต่ว่าครับ อันนี้คือหน่อไม้ไร่ครับ บ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่า เขาว่าไผ่ป่ากับหน่อไม้ไร่อันไหนแซ่บลุงลอง เนาะ มันก็สู้หน่อไม้ไร่บ่ได้ อันนี้คือหน่อไม้ไร่ครับ หน่อกอไร่เขาเอิ้นน่ะ ก็คือมันบ่มีหนามคือจั่งไผ่ป่าเด้เนาะ เว้าง่ายมันจืดเร็ว คันไผ่ป่านี่ขม ก็ผมว่าโอเคครับ ผมว่างามแล้วครับนี่ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ น้องนอนนี่ ไปมัน แล้วขุดยังซะ พักสักครู่ครับ เอาไว้นั่งกินข้าวครับ มันฮ้อนเอากระเดาะ อันนี้ก็ โอ้ ได้หมดเนาะ เอาเสียมขุดเนาะ
วงใหญ่
นี่หน่อย
ขุดเอา
แจ๋วเลย เนี่ยหน่อไร่ก็บ่ใหญ่แล้วครับ แต่ว่าก็มันยาว ต้องใช้เสียมใช้จอบ ถ้ามีดนี่มันบ่กระดอครับ มันบ่ได้ ผมได้สั้นๆ นี่ แต่บ่เข้าอีกต่างหาก มีดก็ได้ เบิ่งครับไอ้น้องป้องปาย มืดฟ้ามืดฝนมาแดดก็ฮ้อน แต่สุดท้ายแล้วมันก็บ่ตก <laughs> โอ้ย เจออีกแล้วครับ นางดินนี่ ต้องได้เสียมแม่ ถ้ามีเสียมคือลุงรองน่ะโซกเอาคือ แต่ไต้มันน่ะได้ มันได้หน่อยาวอยู่ แต่มีดนะ <laughs> มีดน่ะบ่ผ่านเลย <laughs> หน่อมันยาวอยู่ แต่ว่ามีดมันบ่เข้า ว่าสิเปลี่ยนตั้งแต่รอบก่อน ชั่ว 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 สุดท้ายได้หักอีหลีครับ เอา ลองเบิ่งหน่อนี้มันจะได้หักบ่เลย จะสิได้จะจะ คืออยู่ครับตัวนี้ ลองกับจักไปหัวใส่แล้ว โอ้ งามอยู่ครับ สู้หักบ่ได้หรอกครับ มีดบ่ผ่าน งามครับ สวยงามพอดีคักครับ ยอดมีดแล้ว มีดบ่ผ่าน โอ้ย จึ๊ก ทรมานเด้ น้องป้องปาย ทรมานขนาดเลย มันเมื่อย ใส่แฮงหลายโพด มีดบ่ผ่าน ไปครับ บาดนี้ เอา ทดแทน ถือว่าสุดยอดเขื่อนครับเนี่ย ถ้ามีเสียมคืออย่างนอนี่มันก็ต้องได้เลิกๆอันนี้มันบ่มีเสียม มีแบบมีบ่เข้าฮะมันจะได้สำไหนเบิ่งเอา เจ็บพอดเอวโอ้ย นี่ถ้าเป็นเสียมมันก็ได้แบบนี้เลย ถือว่าพลาดแล้วครับ มันต้องยาว ถ้าได้แบบนี้ทุกหน่อมันก็โอเค วันนี้มีดมันบ่เข้ามันบ่คม ปาดอย่างเขาก็บ่เข้า <laughs> เมื่อยมือซื่อๆบางที พอมันปาดกกมันบ่ได้ก็ปาดไว้ปลายมันก็ได้แค่ปลายครับ โอเคครับงามครับหน่อนี้งามงาม นี่ละบาทเนี่ย ทำการซ่อมซะก่อนครับผม ซ่อมเบิ่งก่อนครับ เนี่ยบ่ได้หน่วยได้หลายก็ได้ซ้ำนี้ละ ซ่อมไป แต่งไปแปลงไว้ให้เขาอย่างดีเขาจังบ่ให้ครับผม <laughs> ท่านเขาให้แล้วมันยากครับ นี่ ขาวงามครับเอ้ยอ่อนซ้อนซัดครับ อ่อนซ้อนดี พออยู่พอกินนี่แหละครับ หาพอได้อยู่พอได้กินเสียวลายก็นี่ก็ได้อยู่มันก็ลายอยู่ครับ เอาไว้ให้ผู้อื่นเนี่ยเดี๋ยวผู้อื่นเขาก็มาหาเขื่อน ก็ ผู้ใดก็ยากเขามาที่หลังก็ให้เขาได้นะครับในส่วนที่เหลือเอาไปลายก็ได้ครับเจ้าหน่อยดามา <laughs> ครับผม โอเคครับบาทนี้ ก็ใส่ถุงใส่อย่างแล้วก็พูดละกลับแล้วครับบาทนี้ได้เวลาแล้วครับ ได้ แถวอยู่แถวนี้บ่ ตื้มกัน อันนี้ของลุงรองครับลุงรองก็ได้หลายเติบอยู่ เพราะว่าเพิ่นได้เสียม ได้ข้ามน้ำครับ ขัวก็ฮักมันล่ะ ลุงรองไปก่อนล่ะ ไปบาทนี้ โอเคครับ